สิพาไปข้างหน้าพี่น้อง เห็นเมียแล้ว เสียพี่น้องเนาะเมียอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เมียข้างหน้าไปไปแกล้งมันจะหน่อย สวัสดีครับและสบายดีพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับพี่น้องมื้อนี้บ่าวสุขบ้านนาพี่น้องลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวสุขบ้านนาลาวใต้พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิแกล้งเมียพี่น้องเนาะเมียย่างนะพี่น้องอยู่หั่นเดี๋ยวสิแล่นไปแกล้งแกล้งเขาพี่น้องไปพี่น้องเนาะ พี่น้อง พี่น้องเห็นใส่หยางมาแบบปากกี้เห็นบ่ มาพี่น้องเนาะ ก่อนไปรับชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อมีคลิปใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไป ข้างหน้าพี่น้อง เห็นเมียแล้ว เสียพี่น้องเนาะเมียอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เมียข้างหน้าไปไปแกล้งมันจะหน่อย เห็นเฉย เมื่อย ครับพี่น้องวันนี้กลับมา โอ้ยฮ้อน มาอยู่ในห้องแอร์นะพี่น้องเนาะวันนี้ ห้องก็มาย่างดินนี่นี่พี่น้อง เพราะอากาศที่ห้องมันร้อนหลายพี่น้องเนาะมันร้อน ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อฝากให้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ อย่างไปใส่ของเก่า ฮะ ของเก่าบ่ ฮะ ไปพี่น้องเนาะ เห็นตัวบางให้บางเฮ้ยเฮ้ย หาตังบางพี่น้องหาตังที่มันบางพี่น้องแล้วก็สียาง เข้าไปหานังหมองที่มันบางพี่น้อง โอ้ เที่ยงนะ เฮ็ดหยังอะ อิหยังวะ เบิ่งที่บ่เฮ็ดหยังบ่เฮ้ยพี่น้องเฮ็ดหยังวะพี่น้องวะ
บัตรหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็ แอปโอนเงิน สำคัญมากจ้ะ
เฮ็ดหยังวะ มีงานหยังพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังบ่ฮู้พี่น้อง ไม่มีงานหยังนี่
ดิฉันก็ลุ้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรียกได้ว่าคึกคักมากๆเลยสำหรับการร่วมสู่ร่วมกิจกรรม Raffle Event ในวันนี้นะคะ ถ้าเป็นชีพอารมณ์ก็น่าจะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
เฮ็ดหยังวะ ฮะ
วันนี้มีแฟนๆมาให้ความสนับสนุนมากมายเลยนะคะ
ไปหาเบิ่งพี่น้องเนาะ
ล็อตที่สองน้องจับก่อนนะคะ
มาเบิ่งเฮ็ดหยังบ่ฮู้มาเบิ่งกับพี่น้องเนาะ ป้าแนวไปหยังดอก
เปลี่ยนสักครู่ ในระหว่างนี้ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วกันนะคะ งานนิทรรศการจะจัดถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ หลังจากจบกิจกรรมนี้ไปเดินชมได้นะคะ
นี่
หรือวันอื่นๆที่มาเที่ยวในส่วนของ True Digital Park แห่งนี้ก็สามารถไปร่วมชมภาพของน้องๆกันได้ แสดงอยู่บริเวณนั้น
เป็นงานอะไรมีหยังอ่ะไปเบิ่งไปเบิ่งอิหยัง ทางเขาน่ะเบิ่งอิหยัง
นี่เลยค่ะ
ต้องมีบัตรบัตรบัตร
มีสิทธิ์จริง จ่ายเงินจริง และก็รับภาพกับเจ้าของภาพเลยนะคะ
อะไรอ่ะ เช่นยังวะพี่น้องวะ
เอาล่ะ ในระหว่างนี้ดิฉันขอจับอ่านต่อเลยได้ไหมคะ ดีนะคะอ้าว
นั่นยังบ่ฮู้เนาะมันบ่จักจัดยังบ่ฮู้กันพี่น้อง
ต่อไป
บ่ได้เป็นวันเป็นวันเสาร์พี่น้องเนาะเป็นวันเสาร์พี่น้องมื้อนี้
ไปค่ะ
เป็นวันเสาร์
หมายเลข ศูนย์หกหก ถูกไหมจ๊ะ ศูนย์หกหก เรียนเชิญนะคะ ท่านต่อไปค่ะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม ต่อไปเลยนะคะ หมายเลข ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เชิญค่ะ
นั่ง นี่พี่น้องเนาะนั่งนี่โอ้ย โอ้ย
ต่อไปเลย หมายเลข ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองสี่โอ้ท่านนี้ลุกนึกว่าได้กระเป๋าเก็บที่นั่น
เฮ้ กับข้าวกับน้ำ
ต่อไปค่ะ หมายเลข
มีสิรันเซิร์ชมา วะ เฮ้ย
อิหยัง
รันเซิร์ชมาเลย เซิร์ช ไพ่ปะ ร้านเซิร์ชโอ้ อาหารโอ้อาหารหนึ่งวันลงหนึ่งวัน มีก่อยมีลาบมีบ่มียำ ยำมาม่า เจียพี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้ขาบ่ได้ไปใช้พี่น้องแล้วก็เลยมานั่งอยู่นี่พี่น้องเนาะนั่งตากเย็นจะหน่อยพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ห้องนี่อากาศมันร้อนหลายพี่น้องอยู่ห้อง อากาศมันร้อนแห้งก็เลยพากันมานั่งดิ่งอยู่ในพี่น้อง ท่านก็บ่ได้ไปใช้พี่น้องเบิ่งรอบๆนิดนึงพี่น้องเนาะ อยู่ข้างหน้าพี่น้องก็มีงานยังบ่ฮู้กันเด้อ เพราะว่าเขามีแต่คนไทยพี่น้องเนาะ
ลำดับต่อไปค่ะหมายเลขศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่อยู่ตรงนี้เรียนเชิญเลยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ยฮอตแห้งเปิดเปิดเปิดฮอต
ยี่สิบแล้วค่ะคนที่ยี่สิบค่ะ
ฮอตเออ
ศูนย์สามห้า ใช่หรือเปล่า เรียนเชิญค่ะ มานั่งแบบว่าติดขอบเวทีเลยเรียนเชิญนะคะบัตรประชาชนแอปโอนเงินค่ะนะคะแล้วก็หมายเลข บัตรตรงนี้ด้วยนะคะแสดงกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะทำการชำระเงินค่ะแล้วก็รับภาพกับน้องพีทอานนท์ ไม่รีรอรีเสกอีกสิบ ลำดับสุดท้ายนะคะ อีกสิบลำดับค่ะ อ่านับดีๆ
เป็นคอนเทนต์ยังพี่น้องเนาะ แจ้งสีอะไรพี่น้องมาให้เบิ่งมารับชมพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสามสิบท่านนะคะที่
เอาพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็สิขอจบคลิปพี่น้อง แล้วเจอคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาฝากพี่น้องพี่น้องเนาะ มีเรื่องครับเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ท่านนั้นไปนะคะ
เพราะผู้ขาก็บ่ได้ไปกินไสเที่ยวไสพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้มีคลิปให้บ่ได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมพี่น้อง เพราะว่าเมื่อยพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ไปไสอีหลีพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมีโอกาสหน้าพี่น้องเนาะโอกาสหน้าที่พวกข้าก็สิพาไปเบิ่ง แบบ หม้องที่ว่าเราบ่เคยไปพี่น้องก็สิได้ไปพี่น้องเพราะว่าอย่างเงี้ยก็ยุ่งงานยุ่งเวียกหลายพี่น้องก็เลยบ่ได้ค่อยไปปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่หม้องเก่า หม้องเดิมพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไสพี่น้อง
ลุ้นไงเอาไปห้าก่อนอ่ะ อันนี้
มามาเมื่อยพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้ไปเที่ยวไส อ่ะพี่น้องเนาะก็มีโอกาสหน้าพี่น้องได้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องได้คลิปหน้าพวกข้าก็สิพาไปเบิ่งหม้องที่บ่เคยเห็นพี่น้องเนาะสิสิพาไปเบิ่งพี่น้อง หม้องใดหม้องใดพี่น้องเนาะ เพราะว่าคลิปเก่าเขาก็บ่อยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิปเก่าเขาบ่อยากเบิ่งบ่อยากชมแน่พี่น้องเพราะมันของเก่าๆเดิมเขาก็บ่อยากเบิ่งพี่น้องเนาะ เขาก็อยากเบิ่งแบบใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อที่ว่าเราก็บ่ได้ไปถ่ายหม้องใหม่หม้องอันนี้พี่น้องมีแต่หม้องเก่าพี่น้อง มาพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาจะคลิปได้พี่น้องบ๊ายบายครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ มันสิได้พี่น้องรอบๆพี่น้อง